วิธีเปลี่ยนพาร์ทมือน้องเยลูลี่นะคะ ก็คือ ให้ค่อยๆหมุน หมุนอย่างนี้ แล้วก็ดึงออก ค่ะ พอดึงออกแล้วเนี่ย ก็คือ น้องก็จะหลุดออกมาเป็นแขนแบบนี้ หลังจากนั้นก็คือให้เอากรรไกรนะคะ ตัด ข้อมือตรงพาร์ทมือเนี่ยค่ะ ข้อสุดท้ายออก ตัดออกเลย กรรไกรหรืออะไรก็ได้ที่เราถนัดนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ตัดออกเนี่ย เวลาที่ เปลี่ยนพาร์ทมือเข้าไปมันจะ ใส่ไม่สนิท ตัดออกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเหลือตรงนี้ที่ สองข้อดูใกล้ๆชัดๆ นี่ค่ะ โอเค แล้วก็วิธีใส่ก็คือให้เสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆหมุน แล้วก็ดันค่ะ ก็จะเข้าไปละหนึ่งล็อก ล็อกที่สองนี่จะเข้ายากนิดนึง ก็ดันเข้าไปเรื่อยๆค่ะ หมุนแล้วก็ดัน คือไม่ต้องกลัวว่าน้องจะหักอะไรนะคะ <laughs> ก็คือไม่ต้องทำแรงมาก แต่ว่าก็ใช้ออกแรงนิดหน่อยอะค่ะ เพื่อให้รู้สึกว่า มีแรงกระทำนิดนึง พอเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเปลี่ยนพาร์ทมือเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ